สวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วโจเลิฟเกมซีนะครับ นี่จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ G2 กันนะครับ เซิร์ฟที่เรียกได้ว่าโคตรมันนะครับ คนดังก็เยอะนะครับ นะเยอะมาก ช่วงนี้ก็เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไอ้สัตว์เอ้ย เมื่อวานนี้ร้อนนะครับ พอมาวันนี้โอ้โหอากาศแม่งเสือกอยากเย็นๆนิดนึง เดี๋ยว ไอสัตว์กูลืม นั่นนี่ครับ นี่ก็คนดังนะครับ ไม่รู้ดัง <laughs> ไม่รู้ดังช่องไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ เจส นี่ก็คนดังนะครับโอ้โหคนที่ได้ยศ YouTube นี่ดังทุกคนครับ ผมก็ดัง <laughs> ดังเหี้ยอะไรวะ นี่ครับ นี่ นะครับมินิเกมตัวนี้นี่สุดยอดนะครับ PVP ครับ โอเคเราจะบวกครับ คนดังมาเล่นเยอะนะครับ ขนาดผม เห็นพี่ อะไรวะซิกเกอร์ก็มาเล่นนะครับ ซิกเกอร์เหี้ยซิกเกอร์ตัวปลอมมาเล่นไอ้เหี้ย โอ้โหโหดมากครับ เดี๋ยวถ้าใครมาเล่นแล้วผมจะบอกนะครับ ที่ลับของผมนะครับ ใครก็ห้ามยุ่งนะครับพี่น้อง ไอสัตว์มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลงมาดิ ลงมาดิ ไอสัตว์โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วโอ้โห โอ้ยสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูจะตายห่าโอ้ เหี้ย เอาใหม่นะครับ สัตว์เอ้ย กูไม่ทันบวกเลยเอาใหม่เมื่อวานนี้เล่นกับเพื่อนนะครับโอ้โคตรมันครับเซิร์ฟนี้ นะ เดี๋ยวผมจะเป็นสายใหม่ครับสายอะไรดี เดี๋ยวได้ ขอเป็นสายนี้ด้วยกัน อ้าวทำไมกูเป็นสายกากโอ้ไอ้ซาบ เดี๋ยวเราจะ โอ้ไอ้นี่ครับโอ้โหมึงเฮ้ยมึงดังมาแต่ไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวแม่งโปรครับไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเจอโปรว่ะไอ้สัตว์ ไม่รู้โปรไม่โปรนะ อะไรเนี่ย Lucky CH Lucky Channel นี่ กดเข้ามา โอ้โหแม่งมีโปรครับ กินน้ำยาเลยกินยาเลย ตายจำโอ้โหสาว สาวสาวโอ้โหสาวครับ เดี๋ยวผมจะไม่หลบแล้วที่บ้านนะผมจะมาหลบตรงนี้เอาโอ้โหเหี้ยไอ้พ่องตาย เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแม่งตีไก่ว่ะโอ้โห ไอ้เชี่ยไอ้นี่คุมว่ะ โอ้ใครจะไปฆ่าพ่องได้สัตว์เอ้ย กูไม่เล่นก็ได้กูไปเล่นสกายวอลก็ได้วะ อ๋อไม่เล่นสกายวอลผมจะเล่นอันนี้ครับ Survival Game อะไรเนี่ยไม่ใช่ เราจะไปเล่น เนี่ยครับ มันมินิเกมมาใหม่นะครับตัวนี้ คนดังเยอะครับ ขนาด โคโคซ่าก็ยังเคยมาเล่นครับพี่น้อง หยกเกมเมอร์เกมเมอร์หรือเกมอะไรวะ ก็ยังมาเล่นนะครับ สุดยอด หลายคนด้วยนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้ ซึ่งผมไม่เคยไปตรงนั้นครับโอ้สาว โอ้สาว ว้าวเธอชื่ออะไร ไม่บอกชื่อสัตว์ยิง <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย เราจะรอเล่นให้ได้นะครับ โอ้โชคดีครับอัดคลิปแล้วไม่แหลกโอ้ไอสัตว์เอ้ยกูขอมานานแล้วว่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะ ออกก่อนนะครับเราจะไปเล่นอันอื่นนะครับ ขอสัก10 นาทีพอครับ คลิปนี้ลงยาวไปยาวไปครับเราจะมาเล่นยาวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวล็อกอิน จัดไปมาแล้วครับ โอ้โหสัตว์เอ้ย PVP แม่งโหดสัตว์ครับ เดี๋ยวผมคงต้องปรับเป็น แบบเป็นเอาไว้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือไม่ได้เล่น Minecraft มาตั้ง มาหลาย4 เดือนมั้งไม่ได้เล่นมาเนี่ย PVP กูเลยกาก แม่ง โอเค เนี่ย ไปจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้โห เป็นสายนี้เล่นสายแบบ สายเวทมนต์อะไรแบบนี้ แต่ดาบกูกากมาก ไอ้เหี้ยนั่นยังคุมอยู่หรือเปล่าวะเดี๋ยว อย่าพึ่งไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหแม่งดักกู โอ้ให้กูเข้าบ้านก่อนมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยอ๋อโอ้โห มึงพ่องตายไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงโกงว่ะ หรือมึงได้ยศวะ โอ้โห คนข้างนอกอย่าว่ากูบ้าแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ้าว เฮ้ยเข้าได้เว้ย ไอดีไลน์ อ๋อสำหรับใครที่เป็น YouTube ใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ยศ เดี๋ยวจะบอกครับสำหรับใครที่อยากได้ยศ YouTube นะครับง่ายๆเข้ามาเซิร์ฟมันจะมี ID ไลน์ของ ไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เกิด เดี๋ยวแม่งไม่มีใครมาเลยหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมึงจะให้กูสู้กับใครวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าละกูเด้งออก เฮ้ยเดี๋ยวแมปโหลดสิวะ อะไรเนี่ย go to อ้าวแม่ง อย่าว่าผมนะครับอย่าว่าผมนะครับ น่าอยากให้เซิร์ฟนี้เนี่ยมี เบสวอลนะครับจะเป็นอะไรที่โคตรจับนะครับ มีเบสวอลนี่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวขอไปดวล PVP อีกตาก่อน โอเค เพื่อจะไม่ให้ขาดตอน เดี๋ยวเราล้างแค้นก่อนไอ้สัตว์เอ้ยพวกไอ้เหี้ยพวกนั่นแม่ง เยอะชิบหายครับพวกของมันอ่ะ เดี๋ยวกูจะเป็นสายไหนเดี๋ยว สายเหี้ยนี่ได้ปะไม่ได้ งั้นกูเป็น ตัวเหี้ยเอา นี่ครับใครน่ะอะไรน่ะสกายเล็กซี่เอาไอสัตว์มีด้วยครับ ทีมเปล่าทีมเราเปล่า โอ้โหชุดเกาะกูยังกากครับไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวก่อนเราจะลงครับ อะไรวะกูยังไม่ออกแม่งจะตีอยู่แล้วเว้ย เออ เชี่ยเอ้ย มึงลงไปอีกนิดนึงดิเดี๋ยวกูตีแม่งเลยสัตว์ ทีมเปล่าทีมเปล่า ทีมอ้าวไอ้เหี้ย กูขอทีมมึงมึงไม่ให้ทีมกู ตีกูอะตีกูละ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคนะครับตรงนี้เตรียมบวกอย่างเดียวครับ ถ้าเราโอ้โหเตรียมเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหเจ้าของเซิร์ฟ แม่แอดมินเพิ่มของให้ด้วย เป็นอะไรที่จำครับแอดมินครับผมนับถือครับ จากนั้นกูก็ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับ อย่าเพิ่ง สกิดอะไรน่ะ อะไรน่ะเอาสะอะไรไม่รู้เขาเคยเป็นพวกผมนะครับ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมา เฮ้ย โอ้ โอ้โหเฮ้ยแม่งโอ้ยแต่ละคนเกรียนนะครับ เดี๋ยว แต่ละคนเกรียนว่ะ เฮ้ยอย่าตีกูดิ อย่าตีกูดิสัตว์เอ้ย เดี๋ยวนั่งย่อก่อนนะครับกดชิปก่อน เดี๋ยว บวกเลยครับพี่น้องไม่กลัวละ อะไรโอ้โหไอ้สัตว์กูนึกว่าพวกกู โอ้โหแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สำหรับเกม Minecraft นะครับสำหรับเซิร์ฟ S G S A G G G 2อะไรวะ G 2อะไรวะไอ้เหี้ยขอโทษนะครับ G 2อะไรไม่รู้นะ ขอโทษนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ใต้ล่างคลิปเลยครับพอร์ตไม่ต้องเปลี่ยนนะครับขอบคุณครับ